บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต อี พี นี้ เรื่องราวของการมอบหมาย และสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเส้นทางชีวิตของมนุษย์จำเป็นต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมอบหมายกิจการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตไว้กับพระองค์ อีกทั้งยังต้องเตรียมความพร้อมในการกลับไปหาพระองค์ด้วย ดุอาบทนี้จะครอบคลุมกิจกรรมต่างๆในชีวิตของผู้ศรัทธา นั่นคือการมอบหมายสำหรับกิจการในอนาคตที่เราจะทำ ปรับปรุงตัวสำหรับกิจกรรมอดีตที่ผิดพลาดไป และเดินบนเส้นทางสู่อัลลอฮ์สำหรับชีวิตในปัจจุบันของเราที่ล้วนกำลังก้าวเดินไปหาพระองค์ ผู้ศรัทธาที่กล่าวดุอาบทนี้ย่อมมีชีวิตที่ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกช่วงเวลา ซึ่งชีวิตเช่นนี้ย่อมเป็นชีวิตที่มีพลังและผ่านทุกบททดสอบไปได้อย่างดีงาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันยืนยันว่า ท่านนบีอิบรอฮีมและบรรดาผู้อยู่ร่วมกับท่านที่กล่าวดุอาบทนี้ เป็นแบบฉบับที่ดีงามให้กับผู้ศรัทธาทุกยุคทุกสมัยตราบจนวันสุดท้าย ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์ สุเราะห์อัลมุตะฮินนะห์อายะห์ที่หก ซึ่งมีใจความว่า โดยแน่นอนยิ่งในตัวของพวกเขานั้นสำหรับพวกเจ้าแล้วมีแบบฉบับอันดีงามสำหรับผู้หวังในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายดุอาบทนี้เป็นดุอาของนบีอิบรอฮีมและผู้ศรัทธาที่อยู่ร่วมกับท่าน ฉะนั้นเราในฐานะผู้ศรัทธา เราก็ควรที่จะอ่านดุอาบทนี้บ่อยๆ นั่นก็คือดุอามอบหมายและสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านดุอาบทนี้ว่า ร็อบบะนาอะลัยกะตะวักกัลนา วะอิลัยกะอะนะบะนา วะอิลัยกัลมะซีร ความหมาย โอ้ผู้อภิบาลของพวกเรา แด่พระองค์เท่านั้นที่พวกเรามอบหมาย ยังพระองค์เท่านั้นที่เราสำนึกผิด และยังพระองค์เท่านั้นคือการกลับไปหา จากสุเราะห์อันมุมตะฮินนะห์ อายะห์ที่สี่ เราควรที่อ่านดุอาบทนี้บ่อยๆเพื่อมอบหมาย และ สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอเสมอสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์